มือใหม่ครับมือใหม่ เป็นการปลูกอ้อย สุพรรณห้าสิบ ไม่เคยปลูกครับพอดีไปเอาพันธุ์มาจากกีไส้ก็เลยสิล่องเมือง ก็เลยสิล่องเมืองครับอ่าเริ่มตอนนี้เป็นการ สิมักผ่อนพันธุ์ สิมักผ่อนพันธุ์ หลังจากที่แช่น้ำแล้ว ใส่ถุงดำไป ตามวิธีการที่ ผู้รู้คนบอกมา ผู้รู้คนบอกมาผมก็ลองเบิ่ง มาลุ้นน้ำกันครับว่ามันจะเป็นยังไง ไม่เคยปลูกดอก สิว่าเห็ดหากันแม่น สิว่าเห็ดหากันแม่น เพราะว่าพ่ท่านเคยปลูก อยากปลูกนะ พันธุ์กะอันบ่ค่อยงามดอกเพราะว่า ของฟรีเนาะเพิ่นให้ ของฟรี เพิ่นให้มากอะ เขาให้พี่ไส้ให้มากซื้อ มันก็เลยสิบ่ค่อยงามเพราะว่าบ่แม่น บ่แม่นของสวนที่เขาเฮ็ดขายอะนะที่เขาขายต้นพันธุ์อันนี้ก็ เพิ่นให้จังไดก็ตัดตัดตัดเอามาหลด บ่ได้เรียกบ่ได้คัด แต่ว่ามัน สิมาขยายพันธุ์อยู่สวนเจ้าของเดี๋ยวผมสิเอาผ้าจุ่มน้ำมาปกบาง แต่กะว่าสิมักไว้จัก กะว่าสิมักไว้จักสองสองขึ้นละ กะว่าสิมักไว้จักสองขึ้น ให้มันออกห่างให้จะไปปลูกเป็นว่าคันมันออกห่างนี่โอกาส เปอร์เซ็นต์ที่สิบ เปอร์เซ็นต์เส้นที่สิเกิดมันสูงว่าซั่น ก็เลยสิ เฮ็ดคือคนแนะนำมา เรียบร้อยครับ อีกสองมือเอามาเมืองกันว่ามันหากมันจะเป็นยังไง ครับหลังจากที่ เฮ้าหมักท่อนพันธุ์ไว้นะครับ สามคืนนะครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดเมืองว่ามันเป็นยังไงสามคืนนะครับ มาเมืองพร้อมๆกัน ผมก็ไม่เคยปลูกหรอกครับครั้งแรก ครั้งแรกนะครับครั้งแรก เพิ่นผู้รู้เพิ่นมามาก็เฮ็ดตามเพิ่นเอาเดี๋ยวเราจะมาเปิดเมืองมันเป็นยังไง สามคืนนะครับ โอ้ สามคืน นี่ครับ ออกหากครับ
อืม
นี่ โอ้ออกหากแล้วออกหากแล้ว เดี๋ยวมื้อนี้เราก็จะไป ลงหลุมกันนะครับ นี่นะครับตา ออกหาก
ออกหลายแต่ละ
ครับ ออกหากแล้วนะครับ นี่ก็เริ่มแล้วเริ่มปงแล้ว นะครับนี่เริ่มปงแล้ว หากกันออกเพิ่นบอกว่าถ้าเฮา มีการหมักท่อนพันธุ์นะโอกาสรอดมันที่สูงว่าซั่นว่าผู้เพิ่นปลูกมาก่อนนะครับ ก็เฮ็ดน้ำเพิ่นเบิ่ง อ่ะเดี๋ยววันนี้แหละที่เอาไปลงหลุม ติดตามตอนต่อไปครับ ท่านผู้ชมครับหลังจากที่ ผมได้ หมัก ท่อนพันธุ์ไว้แล้วนะครับ จนมันออกหากแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาปลูกนะครับ การปลูก พื้นที่ของผมเนี่ยมันเป็น สวนยางเก่า นะครับสวนยางเก่า ที่เพิ่งตัดต้นยางขายไปนะครับวันนี้เวลาเขาไถแล้วก็หากไม้มันก็สิหลายครับหากยางมันสิหลาย ก็สิปลูกยากในจักหน่อย ผมก็จะมาขุดหลุมเป็นแถวนะครับนี่ที่ผมปลูกมาแล้วนะครับ หลุมนี่ผมสิบ่เน้นเลยครับนี่ครับมาเมืองหลุมนี่ ผมสิบ่เน้นเลยแต่ผมจะขุดให้มันกว้างๆประมาณนี่แหละครับประมาณสี่สิบห้าสิบเซนนะครับ สี่สิบห้าสิบเซนแล้วผมก็จะเอาขี้ไก่ห้อง ขี้ไก่ห้องแล้วผมก็สิส่งส่ง ส่งแล้วผมก็เอาดินกบจะน้อยแล้วก็ปลูกนะครับ อันนี้เป็น เป็นปุ๋ยขี้ไก่ครับ ปุ๋ยขี้ไก่ ซื้อมาแต่ ฟาร์มไก่ กระสอบละ ยี่สิบสามบาท เขาใส่กระสอบให้พร้อม ยี่สิบสามบาท ถ้าก็ ห้องเพื่อน นี่นะครับห้องเพื่อนจะน้อยแล้วห้องกับส่งส่งใส่กันกับขี้ดิน แดดก็ฮ้อน ปลูกไปเรื่อยๆครับ ส่งส่งมันเข่าขี้ดินจะน้อยแล้วก็ถมครับ เอาหนาดินถมก็ขึ้นมา นี่ หากไม่หลายครับอู้เฮ็ดยาก จักสิเกิดบ่ดอก มือใหม่ครับมือใหม่เฮ็ดไปเรื่อยๆเฮ็ดจะได้ โควิด ไปใส่บ่ได้
พลิก แผ่นดินกินอยู่นี่นะครับ เฮ็ดอย่างอื่นบ่ได้ไปใส่ก็ยาก หากไม้มันหลาย
ฮ้อน ฮ้อนพอสมควรอยู่ครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับ กะ มื้อนี้นะครับ หลังจากที่ ผมปลูกอ้อยได้ประมาณเดือน กว่าๆนะครับอ้อยสุพรรณห้าศูนย์เนาะ ผมกสิพา แฟนช่องมาเมืองว่า อ้อยเดือนกว่าๆนั้นมันเป็นจังไดแล้วก็มันเกิดจากต้นปลูกไปจากหลุมเกิดจากหลุมนะครับ อยากสิพาแฟนช่องมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ เอาแบบว่า เข้ามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ ซึ่งสำหรับคนที่คิดอยากสิปลูกอ้อยสุพรรณห้าสิบก็สิได้ความรู้ไปนะครับเพราะว่าผม ลงมือเฮ็ดด้วยตนเองนะครับลงมือเฮ็ดด้วยตัวเองเอาประสบการณ์เอา เอาสิ่งที่ได้เห็นนะครับมา บอกสู่แฟนช่องฟังนะครับ เดี๋ยว ให้แฟนช่องมึงว่า ต้นอ้อยเดือนกว่าประมาณเดือนครึ่งนะครับประมาณเดือนครึ่ง ว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ ท่านผู้ชมครับนี่ก็ เป็น อ้อยที่ผมปลูกนะครับ เอ่อผมปลูกไป ประมาณนะครับประมาณ ประมาณน่าจะสามร้อยหลุมนะครับมันได้ประมาณสามร้อยหลุม กะ ที่ไปเอา ต้นพันธุ์มาจากพี่ชายนะครับไปตัดมาหากอเพิ่นพอดีเพิ่นเอามาปลูกไว้หากอ ไปขอแบ่งเพิ่นมาหากอผมก็เอามาปลูกได้ประมาณสามร้อยหลุม แต่ว่าที่มันเกิดนะครับที่มันเกิด มันเกิดอยู่ประมาณร้อย ห้าสิบหกสิบหลุมนี่นะครับนะครับเกิดอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกให้ฟังว่าเป็นอย่าง มันจะเกิด มันจะเกิดประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ นี่นะครับคืออ้อยสุพรรณห้าศูนย์อายุ ประมาณเดือนครึ่งนะครับท่านผู้ชมประมาณเดือนครึ่งนะครับประมาณนี้นะครับ นะครับประมาณนี้นะครับผม อ่าหญ้าหลายนะครับผมก็ ว่างๆยามมื้อแลงผมก็มาเสียหญ้านะครับเสียหญ้าเล่นๆยามมื้อแลงออกกำลังกายนะครับ กะ ต้นที่เกิดก็รู้สึกว่าอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับ คือมันเป็นจังซี่นะครับ อยากสิบอกแฟนช่องที่ติดตามอยู่แล้วก็ที่อยากปลูกอ้อยสุพรรณห้าสิบนะครับ อ่าคือผมปลูกเนี่ยพื้นที่ที่ผมปลูกเนี่ยก็คือที่เคยท่านผู้ชมเห็นในแต่ที่แรกว่าเป็นสวนยางที่ตัดต้นยางทิ่มไปนะครับ ที่ตัดต้นยางทิ่มไปแล้วผมก็เลย มาปลูกอ้อยคือตัดทิ่มไปแล้วผมก็มาไถปลูกอ้อยเลย จะสิสังเกตเห็นว่าหาก หากยางเต็มนะครับ เห็ดยากครับเห็ดยากเพราะว่าหากยางหลายไถก็ยากขุดก็ยากเอาหุ่นก็ยากครับเพราะมีแต่หากยาง นะครับ อยากสิเอาประสบการณ์มาเว้าสู่แฟนช่องฟังก็คือว่า อ้อยสุพรรณห้าสิบเนี่ยนะครับ ของผมเนี่ยครับส่วนที่มันเกิดนะครับ คือช่วงที่ผมปลูกนะครับเป็นช่วงที่ เดือนพฤษภาเนาะประมาณวันที่ห้านี่แหละประมาณช่วงนี้ นะครับเป็นช่วงที่ฝนยังบ่ทันตกปานใดนะครับ แต่ว่าแถวใดที่มันเกิดที่ท่านผู้ชมเห็นคือแถวที่ผมปลูกแล้วปุ๊บฝนตกใส่นะครับ ฝนผมปลูกแล้วฝนตกใส่สิเกิดนะครับ แล้วก็ เอ่อ ผมปลูกเทิงแบบ มัก มักท่อนพันธุ์ให้มันออกหากออกออกหากออกตาก่อนแล้วก็เทิงแบบตัดปลูกเลยนะครับผมเฮ็ดทดลองทั้งสองอย่างเพราะว่าผมอยาก เรียนรู้ศึกษาด้วยตัวเองนะครับ ก็ ข้อสรุปก็คือว่าแบบมักนะครับแบบมักท่อนพันธุ์ เกิดดีกว่านะครับเปอร์เซ็นต์เกิดดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้น มีสองสาเหตุนะครับที่เฮ็ดให้อ้อยสามร้อยหลุมของผมเนี่ยมันบ่เกิดทั้งเบิดก็คือหนึ่ง เรื่องน้ำนะครับเพราะฉะนั้นสำคัญเลย ถ้าเฮาปลูกแล้วมีน้ำหดนี่จังไดก็เกิดนะครับจังไดก็เกิด แต่ของผมคือผมผมบ่ทันมีน้ำผมบ่ทันได้เจาะน้ำนะครับผมก็อาศัยว่า ฝนตกใส่แต่ว่า แถวใดที่ผมปลูกคือผมบ่ได้ปลูกมือเดียวทั้งเบิดนะครับสามร้อยหลุมผมปลูกมือละ สองสาม หลุมเพราะว่าผมอาศัยเวลาช่วงเช้าๆกับยามมื้อแลงนะครับมาเฮ็ด พื้นที่ทั้งเบิดนี่ก็สิประมาณ ไร่กว่าๆนี่แหละครับเป้าหมายของผมก็สิปลูกให้เต็มเบิดนี่แหละแต่ว่า อ่ามีมีท่อนพันธุ์แค่ไปออกมาจากพี่ไส้แค่หากอนะครับผมก็เอามาปลูกปรากฏว่าก็เกิดอยู่ร้อยกว่าหลุมนะครับร้อยห้าสิบหกสิบหลุมก็ปีหน้าผมจะขยายมันเต็มเลยนะครับ ก็เกิดร้อยประมาณร้อยหกสิบหลุมก็ถือว่า อ่าได้พันธุ์แท้นะครับผมสิได้มีพันธุ์ต่อไปแท้นะครับ อ่าก็อยากสรุปให้แฟนช่องที่อยากสิปลูกว่า ขันมีน้ำหดนี่ ค่อนข้างที่สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเกิดแท้แน่นอนแต่ของผมนี่บ่มีน้ำนะครับผมอาศัยน้ำฝนนะครับแต่ว่าปีหน้านี่ผมสิเอาไหมนะครับผมสิเจาะน้ำแล้วผมซุ่มนี่มันใหญ่ผมก็สิขยายไปให้มันเต็มพื้นที่นะครับ ผมก็สิขยายให้เต็มพื้นที่ แต่กับผมก็สิเจาะน้ำสิปลูกแบบเอาให้ชั่วทุกหลุมเลยนะครับอันนี้ก็เอาประสบการณ์ที่ผมเรียนรู้ โดยตรงเรียนรู้จริงๆนะครับมาฝากแฟนช่องเพื่อผู้ใด ติดตามเพื่อผู้ใดอยากปลูกนะครับเอาเอาไปเป็นแนวทางได้นะครับ ที่ผมเสียหญ้าเนี่ยนะครับที่จริงอายุเดือนกว่านี่ผมผมเตรียมขี้ไก่ไปแล้วนะครับเตรียมขี้ไก่ขี้งัวไว้แล้วผมจะเอาเอามามาโพะเงานี่นะครับโพะเงามาแล้วผมก็สิถมดินจักหน่อยนะครับแต่ว่าผมสิเสียหญ้าให้แล้วก่อนนะครับ ผมกะว่าสิเอาเอาหุ่นให้มันแล้วก่อนนะครับเพราะว่าหญ้ามันเกิดหลายแต่มันก็ เฮ็ดไปเรื่อยๆครับเพราะว่าผมบ่บ่ได้มีเวลาเฮ็ดเบิดมือนะครับอาศัยช่วงยามมื้อแลงนะครับพาครอบครัวนะครับพาลูกชายพา แม่บ้านเพิ่นมาเสียหญ้าออกกำลังกายนะครับ แต่ผมสิพายางเมืองนะครับมันก็ ต้นไหนที่มันเกิดมันก็ เมืองสมบูรณ์ดีอยู่ครับนะครับนะเมืองสมบูรณ์ดีอยู่ สมบูรณ์งามดีอยู่ เดี๋ยวนี้เอาหุ่นแล้วผมก็ว่าสิ ขี้ไก่นะครับขี้ไก่โปะ ผมเหงามันและก็สิโกยดินนะครับคือดินที่ผม ดินที่ผมขุดขุดตอนปลูกเนี่ยนะครับดินที่เป็นกองกองอยู่นี่อันนี้หลุมนะครับ จะเห็นว่ามันเป็นตึงเหลืองนิดนึงเพราะว่าผมไม่ได้ถมจนเต็ม เพราะว่าผมกาว่าผมสิเอาขี้ไก่ ห้องแล้วผมก็สิเอาดินนี่ลงไป ถมๆจากหน่อยนะครับ ก็กำลังเอาหุ่นอยู่นะครับ กกาว่า เอาหุ่นแล้วนี่ก็สิใส่ขี้ไก่นะครับเพราะนั้นก็ฝากแฟนช่องนะครับที่สนใจการปลูกอ้อย คั้นน้ำพันธุ์สุพรรณห้าสิบก็ ติดตามกันนะครับติดตามกันเพื่อเป็นแนวทางนะครับผมก็ ปลูกครั้งแรกนะครับหลังจากที่ตัดยางออกก็ปลูกปลูกเลยนะครับตัดสินใจปลูกเลยเพราะว่า มักนะครับมัก เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ สำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวผมก็สิ เอาความคืบหน้าในการเฮ็ดเฮ็ดอ้อยของผมมาให้แฟนช่องได้ติดตามนะครับ ก็ คลิปนี้นะครับก็ฝากแฟนช่องไว้ซ้ำนี้นะครับ คลิปหน้าพอกันไหมนะครับอย่าลืมติดตามนะครับมาติดตามไปพร้อมๆกันว่าอ้อยของผมสิเป็นอย่างไรนะครับมือใหม่นะครับมือใหม่แต่ว่าเฮ็ดอีหลีนะครับ อ่า รอบนี้ได้ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบหลุมเดี๋ยวผมสิขยายให้เต็มพื้นที่ประมาณไร่กว่าๆของผมนี่แหละครับนะครับติดตามไปเรื่อยครับติดตามไปเรื่อยผมสิเฮ็ดไปเรื่อยๆจนกว่าได้คั้นน้ำจนกว่าได้ขายนะครับฝากแฟนช่องติดตามนะครับฝากแฟนช่องกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งกดแจ้งเตือนนะครับเข้ามา เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ